วันนี้มาซื้ออะไรคะ มาซื้ออะไรคะ เอาวางไว้ให้ให้ป้าคิดอ่ะอ่ะ อ่ะถือเลยอ่ะคิดแล้วถือไว้ค่ะ น้องพ่อจะย่างออกไป เอาจังมาเนี่ย พี่น้องเอ้ยวันเกิดก็ได้ ลูกโป่งเป่าแล้วแต่ว่ากระจายอยู่ผู้ละบอน ล่าสุด เค้กมีล่าสุดเจ้าของมันเกิดเลี้ยเค้กอยู่กุกตาแล้ว มันมีเทียน
ไม่จริง
โอ้ยเดือดคุบเค้กบักอันนึง มีพี่น้องเบิง
หมอจะเพิ่มไป
พุ่นเอาไปพุ่นเอาไปพุ่นเทียน โจมเพกไปพุ่น
เบิ่งดิผมไปปูเฮ็ดเอง
เบิงอย่าไปเฮ็ดอย่าไปจับ
ปูเฮ็ดเอง
โจมทั้งไตเลยแหมไปโจมทั้งสั้นแหม เอออันละ
ไป ออกไปบัดนี้
พี่เลี้ยงตัวไป
โอ้อันนี้มันมีปูนะหนู อันนั้นมีปูไหม
เอา
แม่เก๋
หาเค้กเอาน้ำจิ้มมาแน่ น้ำจิ้มอยู่แน่น่ะนะเอาน้ำจิ้มให้เพิ่นแน่กุ้ง
เอานั่งใส่นั่งรถเอา
นั่งนี่
เผ็ดบ่มีแล้วเผ็ดบ่
โอ้ยลูกข่อย
โอ้ย
อย่าเฝ้าไปหยิบ โอ้ย
ย่าสูตรหยิบกินไปแล้ว
แล้วนั่นแล้ว
นั่นนั่นถอดออกเบิดแล้ว โอ้ยเทียนกับบ่ได้ซื้อมาเตะ
อย่าเฝ้าบายน้องปาง
แต่เก่ามันจะมีเทียนพร้อมเด้
ความค่อย
เขาจัดให้พร้อมเด้
น้องปางไอ้อะ เชียม มันเกิดน้องปาง
เค้กเบิ่งเบิ่งหายเบิดแล้วครับมาน้องปลาน่ะเค้กหั่น มีบอกแล้วว่าอย่าฟ้าวเป่ามันเจ้าของมันเกิดมันอยากฟ้าวอ่ะ ผู้ใหญ่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วกินแล้วอยู่
คนละครึ่งนี่ตา
อย่าเฝ้ายับเข้ามา
ใส่จิตคนละครึ่ง
เบิ่งน้องอีหลามันสิมันสิเปลี่ยนมันสิบ่ได้กิน บ่มีเทียนเลยเตะ
แมน บ่มีเลยติ แมน
เดี๋ยวไปซื้อเทียน
โอ้ยมุนหมดหรอก
ตกแต่งมัน
ตกแต่งมันดอก
อืม
ตดแตกตดแตก ใจใจขึ้นก็กันกับข่อยนะ
เดี๋ยว
ตดแตก ตดแตก
บ่ต้องไปใส่ดอกเอซ่านะเออเอาออก
ตกแต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเนี่ย
มันตดแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเอาเสียบเสียบเสียบใกล้กันห่างๆกันได้ไหม
เสียนเออ
คือยังบ่เคยมีวันเกิดนี่ล่ะ
เอา
จะมาหลานผู้ใดผู้
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง
บ่กลัวแม่น
ตดแตก
เทียนบักงามึงสิว่ากว่าแม่นเทียนอันชั้นห้า
กันแม่นหาอันกับที่ขันหาละ
ไปเลยต่อ
เอาเท่านั้นล่ะจูดบัดนี้
ร้องเพลงได้ปะเนี่ย
อาจจะลองเนาะ นี่หน น้องปาล์มนี่หอน
โอ้ยบ่ได้เป่าดอกลมเป่าก่อน
มันลมเป่า
เอาเจ้าก็จะเป่าให้สิแม่
อันไหนเผ็ดยายอันเผ็ดสุยางสิ
แล้วบ่กินเผ็ดเนาะ
นานไหม
เนี่ยสอนกินได้ป่ะบัดนี้
เอาไปยืนโทน้ำกันเลยเหรอ
อืม
มันร้อนอ่ะ
อืมอืม
ร้อนเด้
เอาเอาร้องปะเนี่ย
พร้อมร้อง Happy birthday
Day to you มาเป่าแม่สูมาเป่าเทียนแม่ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่า
จบแล้ว
จุดไหม
จุดไหมจุดไหมเจ้าของมันเกิดว่าท่านเนี่ยเป่าอยู่
แย่งกันเป่าเลยเอา
จุดไหมจุดไหมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ้าของมันเกิดว่าท่านเนี่ยเป่าอยู่โอ้ย
ให้ให้ให้พี่เป่าก่อน
เออ
ร้องอีกร้องอีก
อย่าเพิ่มเป่าแล้วให้ปางเป่าคนผู้เดียวนะอย่านะเอา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
น้องปางเป่าก่อน
โอ้ยเพลงกับว่าให้จบเป่าอีกจักรอบวะ
เอาเทียนออกมาเนี่ย
พอใจไป
เอามาเนี่ย
พอใจไป
เอามาเนี่ย
มันมาเอียงวะ
เดี๋ยวปูเองให้นะ
แบ่งแบ่งให้ดี
กูเผ็ด
เดี๋ยวแม่เปรี้ยวไปเอามีดก่อน
เดี๋ยว
ๆไม่ใช่พี่ดีเผ็ด
มีมาแล้วเดี๋ยว
เน่าหลายเด้อ มันเย็นโพด
เอาไหมเนี่ยเอาไหม
หนูจะเอา ไม่หนูไม่
มีลีเผ็ด
บ่มันมียังไงกินซ้ำนี่โดนเนี่ย
เออน้ำจิ้มถ้วยนั่นละไป
เดี๋ยวจะเพิ่มจะเพิ่มมา
ตัวนี้บ่มีผู้จำ
ไว้หันหลังให้จะจิ้ม
บ่มีผู้จิ้มเด้
ไม่ผู้จิ้มหรอก
แต่แม่แต่แม่สอนเผ็ดกินบ่ได้นะ
หนูตักตกแกงบ้าง
ปาดปาดแค่ก้อนเนี่ย
อ่ะปาดปาด
อืม
โอ้ยเบิ่งคุณอ่ะ คุณอ่ะผู้กิน
มา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนึง
เย็นสมมาอยาก
เดี๋ยวจะเพิ่มเพิ่มเนี่ยเอาอีกก้อนนี่เอา
หนูอยาก
โอ้ยสะอ่อน
เออ
เดี๋ยวนี่
เอา
อืมเอากิน
เอาตักเอาไปนี่
เอาแบ่งกันคือบ่เอาถ้วยมาใส่ว่ามีถ้วยเตะ
เดี๋ยวเอานี่
เออปาดปาดกระดาษ
กระดาษนี่แหละ
กระดาษเอาใส่
เดี๋ยวนี่
มึงได้เอาไหน
เบิ่งเบิ่ง
มือเลยเอามือเลยนี่โอ้บ่ได้มือบ่ได้
เอามีดเอามีดเอามีดส่วน มีดส่วนลายนอน
ได้นี่
เออเอานอนให้ลายนอนเออนั่นละเอาไป
เอาบ่ได้เอานี่
ก็ได้
ฟางติ
แปลกลงเอาว่าเอาปกติ
เออมันเกิดต้องกินตัวเดี๋ยวปู่จะกินด้วยกันเนี่ย
พร้อมเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไปกินน้ำกินน้ำเอาน้ำไหมน้องเคน
โอ้ย
กินน้ำบ่
นี่เด็
กินน้ำ
กินอยู่ยังปู่ยังกินน้ำอยู่
อืม
ผู้ใดเอาไหนบักไหน
เดี๋ยวนี่
ใส่เดี๋ยวมีดเอามีดไถเอาไหน
เดี๋ยวนี่
เออเอาตุ๊กตาน่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตา
อยากเอาเม็ดเน่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางมีดระวังมีด
เดี๋ยวนี่
เออเดี๋ยวให้อยู่นี่
อยากตกแต่ง
เออ
ตำบักฮุงมันเผ็ดบันบ่
ชอบ
เผ็ดสุดเนี้ยแม่กินเผ็ดบ่ได้โดนเนี่ย
แซ่บบ่ที่นี่
แซ่บ
โอ้
หนูอยากตกแต่ง
เอา
อยากตกแต่ง
เอา
ยายเอามีดส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกแต่งก็อยาก
ทำโค้งเจ้าอยาก
ก็อยากฟังอยู่ดิ
วันนั้นจังกินเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอามากินนี่ตกแต่งไปเดี๋ยวปู่เอากระดาษก็เหนียวมาให้มัน
นั่งลูกนั่งนั่ง
บอลอยากตกแต่ง
กุ้งอยู่นี่เบิดเล่นบ่นี่อยู่ฝุ่นนี้บ่
แล้วเอาไป
มันเป็นยกมาเบิดดื้อนะ
ได้แบ่งไว้พุ่นบ่ฮะแท้
แล้วมันเขายกมาเบิด
ตกแต่งเลย
นี่เด็กเอา
อันนี้ไม่เอาถาดนี่ไปเลย
ไป
ใส่
กินน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
เข้ามาเหมือนได้เนี่ยมูนี่
ไก่มันเนี่ยมันเอามา
มาเลยแม่เนาะ
เอาไปเปียงข่อยบ่กิน
เออแกกินอยู่หั่นล่ะกินว่านั่นก็ไว้หั่นล่ะ
อยากกินน้ำ
อืม
เอาเอากินเค้กบัดนี้เอา
ไม่เอาน้ำก็เดี๋ยวน้ำโคก
น้ำโคกกูใส่ลูก
คุณ
กิโน่ไปทำอะไร
ไปกินไป
เอาพุ่นกระยกไปให้เขาอีกนะ
มากินเค้ก
มากินเค้กป่ะเนี่ยผู้ใดกินบ่เนาะ
เอาบ่กินก็อยู่หั่นล่ะ
ยกไปผู้ใด
อยากไปกินกับเพื่อน
อย่าไปกินกับเพื่อนค่ะลูก
เนี่ย
โอ้ยตกใจเหมือนทำไมบ้าบ้าอยู่อันนี้วะ
ไม่ได้ยินเสียงแม่
เหยียบเบิดแล้วเหยียบแตกเบิดแล้ว
ฮะมือว่านนี่แม่ลงมาดูอัน อันนี้โฮมแดง
ยายเดี๋ยวมันกัดลงมาเดี๋ยวมันกับอยู่นี่ล่ะ
บ่ยันหมาสันดอกแต่ว่ามันลงมาแล้วมันกัดเขาในเฮียนเต็มอยู่
ฮะ
แต่ว่าอีด้วยมันบ่
บ่มัดนะแม่บ่มัด
มันหลักจะไปเหยียบแตก
ไปไหนหนูก็แล้วหนูไม่เจอหนูตัวแล้ว
หนูโตแล้วก็บอกฟังความได้แม่
หนูโตแล้วนั่นล่ะ
แม่บ่มัดให้
โตคัก
บ่มีหยัง
โอ้ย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 อย่ามันเป่าไง
มันบ่เหยียบแตกหรอก มันไม่อย่าแตกบอกแข้งหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิเหยียบแตกมันแค่ วันนี้สิเหยียบแขนเนาะตัวยาวบอลนะ ยาวบอล
มา
ข้าวเดียวแตก
พอแล้วมันเลี้ยงเพิ่นอยากไรเทียน มันเลิกแล้วบ้านเลี้ยงเพิ่นอยากไรพอ มื้อนี้นอนเว้นตื่นค่ำจำเด็ นอนตื่นค่ำค่ำ
พี่โน่เป้าก็เป้าขึ้นคือไอ้บ้างไอ้เป้าขึ้นนี่วะ เอาเป้าปังกับเป้าขึ้นเอา
เอาเป่าขึ้น เป่ามันเห็ดนกออก
ไม่ใช่ ยายหัวเราะ
โอ้ยหนาวเด้
พี่ปัง พี่ปังอย่าเป่าใหญ่เดี๋ยวมันแตกใส่ตา
โอ้ย
ใช้ยางอ่ะ แก้วออกคุณตัว
แตกไปแล้วลูกโป่ง